หย่อนคล้อยอะค่ะ แล้วก็หน้าอกเล็กมาก จะไม่มั่นใจในการแต่งตัว เวลาที่ใส่เสื้อชั้นในอะค่ะ มันจะมีช่องว่าง ชื่ออัชราพัฒทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อแหมวค่ะ อายุ สามสิบหก ปีค่ะ มาจากชลบุรีค่ะ ตรวจหน้าอกครบ หนึ่ง เดือนค่ะ ทำกับคุณหมอกิตติศักดิ์ค่ะ คุณหมอดูแลดีค่ะ แล้วก็วางโครงวางทรงได้ดีมากเลยค่ะ ใส่ของ MOTIVA SILK ค่ะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซีค่ะ หลังจากทำไปแล้วเปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะ มีหน้าอกที่เด่นขึ้น แต่งตัวมั่นใจมากขึ้นค่ะ เพื่อนก็ทักตุ้มขึ้นนะ แต่งตัวสวยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ดูมั่นใจ ภายในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่มีอาการใดๆเลย ไม่มีอาการเจ็บเลย มีแต่คนทักว่าทำไมฟื้นตัวเร็วจัง รู้สึกดีมากเลยค่ะ ไม่เจ็บอย่างที่คิดเลย ถ้ารู้อย่างเงี้ยทำนานแล้วอะค่ะ ก็อยากเชิญชวนคนที่สนใจนะคะ มีแผนที่ทำหน้าอก อยากให้มาทำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ ทำได้สวยถูกใจไม่เจ็บอย่างที่คิดค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ